Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะสำหรับ การใช้ยาป้ายตาเนอะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินยาป้ายตานะคะ จากที่ถามพี่ๆในกลุ่มของแคคตัสนะคะ เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน โอเคเราก็เลยลองซื้อมานะคะ ลองซื้อมาลองกับต้นไม้ของเราดูนะคะ อ่ะมาดูกันนะเพื่อนๆ ต้นไม้นะคะตามปกติแล้วเนาะเขาก็จะ แทงมาทีละหนึ่งเนาะเป็นยอดใช่ไหมคะ ค่อยๆแทงมา แต่นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ยาป้ายตานะคะ เขาจะแทงออกมาแบบเยอะมาก หนึ่งอ่ะนี่หนึ่ง อันไหนอีกอันเนี้ยสอง สามแล้วก็สี่ นี่คือเขาแทงมาสี่นะคะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย มันพิการนะคะเพื่อนๆ มันไม่ปกตินะ เนี่ย คือมันไม่ปกตินะคะ เขาจะไม่ใบเขาจะไม่ปกติ ถ้าในกลุ่มของแคคตัสก็คือ ดอกก็จะผิดปกติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ คิดว่าในกลุ่มของไม้ใบอ่ะก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าโชคดีนะคะ โชคดีที่ถ้ารากเนี่ย ของเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วดีอย่างเงี้ย
ราก
อืม ต้นที่แบบ รากโอเคอ่ะ เขาจะไม่เป็นไร ต้นก็ยังโอเคไปต่อได้ แต่ถ้าบังเอิญเพื่อนๆไปใช้ กับต้นที่เพื่อนๆเพิ่งเพิ่งตัดชำแล้วก็ได้ไม่นานได้สักอะ ต่ำๆก็สามเดือนสี่เดือนแล้วเพื่อนๆไปหยดเนี่ยตรงข้อเขาเนี่ย ความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นหมายถึงว่า ถ้าเขาออกเยอะไปเนี่ย ต้นแม่เขาหาอาหารให้ไม่ทันนะคะเพื่อนๆต้นแม่หาอาหารไม่ทันแล้วตาพวกเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้อะค่ะ มันก็กลายเป็นตาบอดไปเลยนะคะตรงเนี้ยก็คือ ถ้ามันงอกไม่ได้มันเน่าตายลงไปเนี่ยอันนี้ก็ตาบอดไปเลยนะ โหดร้ายที่สุดคือ ต้นแม่ตาย เราก็เลยรู้สึกว่าควรที่จะมาบอกเพื่อนๆว่าเออถ้าได้ไปเห็นยาป้ายตาหรืออะไรนะคะศึกษาให้ดีๆก่อนเนาะถามผู้ขายนะคะว่าการใช้งานใช้ยังไงต้องศึกษานะคะเพื่อนๆไม่ใช่โอ๊ยดีใจเอามาอหยดหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเขาจะมี เอ่อการใช้นะคะ ปริมาณการใช้ที่บอกอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราไม่บอกเราขอไม่บอกนะคะว่าเราซื้อแบบไหนมานะคะ เอาเป็นว่าค่อนข้างราคาสูงนะคะ แล้วก็เห็นคนอื่นซื้อใช้เราก็เลยอยากจะซื้อตาม เราก็เลยเอามาลองใช้ แต่ เอามาลองใช้กับแบบอันตัวธรรมดาของเราก่อนอย่างเงี้ย เพื่อมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ผลสำหรับเราก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆว่า ไม่ต้องซื้อดีกว่า ให้มัน แตก โดยธรรมชาติ แตกยอด แตกกอ แตกใบ แตกตาโดยธรรมชาติจะดีกว่า เขาอาจจะเหมาะในการช่วยชีวิตเอ่อท่อนแก่มากๆที่ตามันไม่ผุดออกสักที อันเนี้ยอาจจะเหมาะ แต่เขาไม่เหมาะกับต้นที่แบบ ยังแบบเด็กน้อยอยู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราคิดว่าไม่เหมาะเลย ไม่ควรใช้จะนำความเสียหายมาให้เพื่อนๆมากกว่านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ